เสียดายที่เพชรแท้มันหนีไปได้ เราเลยไม่รู้ความจริงว่าในหมู่พวกเรา ใครคือคนทรยศ
เรารู้ความจริง แต่ไม่มีหลักฐาน ที่จะเอาผิดพวกมันต่างหาก
กลับมาเหนื่อยๆแทนที่จะพักก่อนยังมานั่งทำงานกันอยู่อีก นี่ค่ะเฮียกาแฟ
ขอบใจ
ขอบคุณครับ แบตชาร์จได้บางส่วนแล้วครับเฮีย
แล้วเรื่องโรงงานผลิตยา เราจะบอกท่านเหวยไว้ยังไงดี ไหนบ่อนจะถูกปิดอีก
ป่านนี้ ท่านเหวยอาจจะรู้ความจริงแล้วก็ได้
เข้ามา
เฮีย ท่านเหวยเรียกพบทุกคนครับ
ท่านเหวยกลับมาแล้วเหรอ
ใช่ครับคุณหง
ไปพบท่านเหวยกัน
ดูเหมือนแก๊งมังกรสาขาประเทศไทย จะมีปัญหามากกว่าสาขาอื่นๆ มันเกิดอะไรขึ้น มังกรลองบอกฉันฟังสิ
เออ มันเกิดเรื่องสุดวิสัยขึ้นค่ะท่านเหวย จู่ๆกองปราบก็เข้าบุกค้นทั้งโรงงานทั้งบ่อนเลยค่ะ
โชคดีนะครับ ที่ตำรวจไม่ได้อะไรไป เพราะว่าเฮียมังกรไหวตัวทันครับ
ถึงบ่อนและที่ผลิตยาจะปิด แต่เฮียทำดีที่สุดแล้วครับ
ถึงโรงงานผลิตยาจะปิดแต่ยาล็อตสุดท้ายเฮียก็เก็บรักษาไว้ได้ทุกเม็ด แล้วก็พร้อมจะส่งเอเย่นรายใหญ่ค่ะ
แล้วใครจะเป็นคนมาส่งยาล่ะครับคุณหง ในเมื่อตอนนี้เพชรแท้กลายเป็นผู้ต้องหาค้ามนุษย์ แถมยังกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องอีก
เรื่องยาล็อตสุดท้ายที่จะส่งให้แจ็คกี้ ผมจะจัดการเองครับท่านเหวย
เฮีย
และเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น ผมขอรับผิดชอบทั้งหมดครับ
จะรับผิดชอบยังไง
ผมขอถอนตัวออกจากแก๊งมังกร
เฮีย
ทุกคนออกไปก่อน ฉันต้องการพูดกับมังกรสองคน
ท่านเหวยจะพูดอะไรกับเฮียกันแน่ แล้วทำไม เฮียถึงคิดอยากจะออกจากแก๊ง มันเกิดอะไรขึ้น นายรู้ไหม อะไรก็ไม่รู้ นายเป็นมือขวาเฮียได้ยังไง
พี่ว่าท่านเหวยจะคุยอะไรกับเฮียมังกร
เฮ้ย จะคุยอะไรก็คุยเถอะ ฉันขออย่างเดียว ให้มันออกจากแก๊งมังกรไปก็พอ
จู่ๆจะล้างมือในอ่างทองคำน่ะ มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ
ผมจำเป็นต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ไอ้การรับผิดชอบนะมันมีตั้งหลายวิธี แต่ไอ้การที่แกจะถอนตัวออกจากแก๊งเนี่ย มันไม่สมควรที่จะทำ
แล้วจะให้ผมทำยังไงครับ
ก็ทำงานให้เสร็จสิ แล้วจะได้ย้ายตัวเองไปอยู่สาขาใหม่ที่เกาลูน
แต่ผม
ช่วงระหว่างที่แกไปตามหาเพชรรัศมีจันทร์ ฉัน จะดูแลหงน้องสาวของแกเอง รีบๆเข้า ฉันรอเพชรรัศมีจันทร์มานานมากแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเพชรรัศมีจันทร์มาอยู่ในมือของฉัน แกกับหง จะได้ไปเกาลูน
กำลังครับเฮีย ครับ
เฮีย
มีอะไรหง
สายของเรารายงานมาว่า อีมาดูนัดเจรจาซื้อเพชรกับ Skyraider ค่ะ
แล้วทาง Skyraider ว่ายังไง
น่าจะตกลงซื้อกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
แปลกจริง มีเศรษฐีมาเฟียระดับโลกพยายามขอซื้อเพชรจาก Skyraider แต่มันไม่ยอมขาย ทำไมมันยอมขายให้อีมาดู
แล้วหงรู้วันเวลาสถานที่นัดไหม
รู้ค่ะ นี่ค่ะเฮีย
ป่าดงพญาไฟ ใกล้ชายแดนบริเวณหน้าผา
ค่ะ แล้วก็ข้างล่างเป็นแผนที่นัดพบค่ะ แล้วเมื่อไหร่เราจะไปดงพญาไฟกันคะ หงจะได้เตรียมตัวค่ะเฮีย
ไม่ใช่เรา ครั้งนี้เฮียจะไปคนเดียว
แต่มันอันตรายมากนะครับเฮีย
นายต้องดูแลหง
แล้วทำไมต้องมาดูแลฉัน
ครั้งนี้เฮียจะไปคนเดียว หวังว่าเราสองคน คงจะเคารพการตัดสินใจของเฮีย
เร็วลี ยังไงฉันก็ไม่ยอม ฉันต้องไปดงพญาไฟกับเฮียให้ได้
ครับคุณหง
เฮียเฮียรอด้วยค่ะเฮียเฮีย ลีรีบเอารถออกเราต้องตามเฮียไป
ครับ
นี่พวกแกทำอะไรอ่ะ
คุณหงจะออกไปไหนล่ะครับ
ฉันจะออกไปไหนมันก็เรื่องของฉันไม่ต้องมาสารแหน
ถ้าคุณหงจะออกไปไหน พวกเราจะไปด้วยครับ
ตามฉันไปทำไม
มันเป็นคำสั่งของท่านเหวยครับ
ฮะ คำสั่งท่านเว่ยเหรอ
ครับ เชิญครับ
ฉันแค่จะเข้าไปคุยธุระกับคุณหงเท่านั้น
เชิญครับ
นี่มันมันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
เพราะอย่างนี้นี่เอง เฮียถึงไม่ยอมให้เราไปดงพญาไฟด้วย
จู่ๆอีตาเฒ่านั่นน่ะก็มากักบริเวณฉัน ว่าไงรู้ไหม
อย่าเพิ่งคิดอะไรมากเลยนะครับคุณหง ใจเย็นๆรอเฮียกลับมาก่อนดีกว่านะครับ
สวัสดีครับท่าน
อืม
ท่านกำลังจะลงสระว่ายน้ำนะครับ
เออว่างๆก็ออกกำลังกายหน่อย แล้วแกสองคนเข้ามาหาฉันนี่มีอะไร หืม
ผมอยากอาสานะครับ
อาสาอะไร
อาสาเปิดบ่อนครับท่านเวย และหากผมทำสำเร็จ ผมอยากขออนุญาตทำโรงงานผลิตยา แทนเฮียมังกรครับ
อืม แต่ฉันคงต้องยืนยันคำเดิมนะ ว่าแกสองคน ต้องไปตามหาเพชรรัศมีจันทร์มาให้ได้ก่อน แล้วหลังจากนั้น จะทำอะไรก็ค่อยว่ากัน ตกลงไหม
ครับ